เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนบ้านแมดวิทยาคม ได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ดิฉันเด็กหญิงเนตรนภาสอนสิงห์
ดิฉันเด็กหญิงตุลยาธรรมศิลา
และดิฉันเด็กหญิงสายไหมเพิ่มพูน ในครั้งนี้มีคุณครูโดย คุณครูกฤษกรยศบุญเรือง และคุณครูสุธาสินีเบ้าชนะ เป็นครูผู้ฝึกซ้อม และท่านอำนวยการโรงเรียนบ้านแมดวิทยาคม ท่านธีรวิทย์เกลือสารเป็นผู้ฝึกซ้อม
แนวทางความคิดที่นำเสนอเมนูน้ำพริกปลาชะโด เนื่องจากปลาชะโดเป็นปลาท้องถิ่นดั้งเดิมของประเทศไทย ที่สามารถพบได้ตามที่ราบลุ่มแม่น้ำ เราสามารถพบได้ทุกส่วนของภูมิภาค แต่ปลาชะโดมักจะไม่นิยมรับประทานสด และมักจะไม่นิยมรับประทานเท่าปลาช่อน เนื่องจากปลาชะโดมีเนื้อที่จืดแข็งคาวและมีก้างเยอะ คนจึงมักจะนำไปแปรรูปเป็นปลาตันแห้ง ปลาเค็ม และน้ำพริก และยังมีคนอีกหลายกลุ่มที่นำปลาชะโดไปเพาะเลี้ยง เพื่อขาย เนื่องจากปลาชะโดเป็นปลาสวยงาม โดยเฉพาะลูกปลาชะโดที่มีความนิยมในท้องตลาดและมีราคาถูกค่ะ
สรรพคุณของปลาชะโด นอกจากนั้นปลาชะโดยังมีสรรพคุณเป็นแหล่งโปรตีน ช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด ช่วยซ่อมแซมสิ่งต่างๆที่สึกหรอได้ มีกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย เช่น กรดไขมันโอเมก้า 3 ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย มี DHA ช่วยบำรุงสมอง
ประโยชน์ที่ได้รับมีดังนี้นะคะ 1. ได้ลงมือปฏิบัติ และได้การเรียนรู้นำประกอบอาชีพได้ 2. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
3 เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นในรูปแบบอาหารพื้นเมือง 4. นำผักตามฤดูกาลมาประยุกต์ใช้ในอาหารค่ะ
วัตถุดิบมีดังนี้นะคะ 1. ปลาชะโด นึ่ง 300 กรัม 2. กระเทียม 2 กีบ 3. หอมแดง 10 หัว 4. ใบมะกรูด 20 ใบ 5. ตะไคร้ 6 ต้น
6. พริกแห้ง 20 เม็ด 7. น้ำมันพืช 8. น้ำมะขามเปียก
9 น้ำตาล 10 น้ำปลา และ 11 น้ำปลาร้าค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องซอยมีดังนี้นะคะ 1. ตะไคร้ 2. หอมแดง 3. กระเทียม 4 ใบมะกรูดค่ะ เมื่อเราซอยตะไคร้กระเทียมใบมะกรูดหอมแดงเสร็จแล้ว เราจะนำลงไป เจียวให้เหลืองหอม โดยตั้งไฟอ่อนๆนะคะ
ปลาชะโดที่เรานึ่งแล้วนะคะ เราจะนำมาแกะปลาและระวังก้างที่มันติดปลามาเอาออกให้หมดค่ะ
เนื้อปลาชะโดที่แกะแล้วนะคะเราก็จะนำมาตำให้ละเอียดค่ะ
สำหรับวัตถุดิบที่เรานำไปเจียวในกระทะสำเร็จแล้วที่หอมและสำเร็จรูปแล้วเราจะเอามาตำนะคะ หลังจากว่าเราตำวัตถุดิบที่มารวมกันเสร็จแล้ว เราจะนำเนื้อปลาชะโดมาตำใส่กัน
เริ่มแรกนะคะเราจะใส่น้ำมะขามเปียก 4 ช้อน ต่อไปเราจะใส่น้ำปลาร้า2 ช้อน แล้วก็น้ำปลา
เพิ่มความแรง
1 ช้อนครึ่ง ต่อมาเราจะมาใส่น้ำตาลอีก 2 ช้อน แล้วก็ คน ให้ทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันหมด สำหรับน้ำพริกปลาชะโดของโรงเรียนบ้านแมดวิทยาคม เสร็จแล้วค่ะ